วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องของคนเรียนเก่ง เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนแม้กระทั่งชาวบ้านระดับรากหญ้านะอาจารย์สวัสดีครับทั้งสองคนครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์จาก
ค่ะเอ่อชื่อจิรพรศุภจำปิยานะคะ
ครับ
เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการปรึกษาการออกแบบและวิศวกรรมสวทชค่ะ
ครับ ครับทางอันนี้ภาคเอกชน
เป็นภาคเอกชน
ครับ
ครับ
ผมสัมฤทธิ์สิทธิวรานุวงศ์นะครับ
ครับ
บริษัทเบสโกลจำกัดครับ
ครับก่อนเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยผมคุยกับ ทีมเนี้ยเนาะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเราส่งออกลำไยเยอะมันต้องใช้ตะกร้า
ถูกต้องครับ
ใช่ป่ะต้องใช้ตะกร้าเยอะทีนี้ส่งออกทีโอ้โหเป็นกี่แสนตันนะ
หลักแสนครับหลักแสน
เป็นแสนตันไอ้ตะกร้านี่กี่ใบเนี่ย
ก็ต้อง
ถ้านับเป็นน้ำหนักนี่เป็น
สิบหลักสิบเกินสิบล้านใบครับปีหนึ่ง
โหไอ้ใบใบเนี้ยสิบล้านใบ
ใช่ครับ
ซึ่งแปลว่ามันกินเนื้อพลาสติกมหาศาลเลย
มหาศาลครับ
ใช่ไหมฮะมัน
ปีหนึ่งหลายหมื่นตัน
เป็นต้นทุนทั้งนั้นเลยใช่ไหมพลาสติกหนึ่งไม่รู้กี่บาทเนี่ยนะ
ใช่ครับ ฮะ
ท้ายสุดแล้วเอกชนให้โจทย์มาคิดอะไร
ครับ ก็คือจริงๆโจทย์เนี่ยเราเห็นว่าการใช้ทรัพยากรมันเยอะนะครับ
ปัญหาของเรา ครับ
ในฝั่งของธุรกิจเนี่ยก็ถือว่าต้นทุนก็สูงนะครับ
ครับ
ยิ่งในบางช่วงเวลาของเอ่อ ของราคาสินค้านะครับสินค้าเกษตรเนี่ยบางช่วงราคาตกต่ำ
อืม ฮะ
ครับในขณะนี้ราคา packaging เนี่ยกลับแปรผันตามน้ำมันเพราะว่าอย่าลืมว่าพลาสติกเป็น petro base
เปโตรเออเป็นเคมีสูงอยู่แล้ว
ครับ ฮะต้นทางมาจากน้ำมัน
ครับ
นะครับเราก็จะทำยังไงถึงจะให้ราคาเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
อืม
ดังนั้นเมื่อภาคเอกชนพยายามมาทำเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะลดการใช้ของมันโดยการลดปริมาณพลาสติก
อืม อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่แข็งแรง
คือคุณกำลังจะอธิบายว่าสมมตินะเดิมตะกร้าหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันมีเนื้อหนาๆ
ใช่
มันแข็งแรงแต่ว่าเวลาส่งออกมันใช้มหาศาลเลยเป็นแสนเป็นพันๆหมื่นๆใบเลย
ฮะ ใช่ครับ
มันเป็นเงินถูกว่าเราก็ต้องทำให้ใบหนึ่งเนี่ยมันบางลงใช่ไหมเนื้อไม่ต้องหนาเกินไป
เงิน ใช่ครับ อืม
แต่ปัญหาคือพอมันบางเสร็จปั๊บเอ้ามันแตกง่าย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเราต้องขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ครับคอนเทนเนอร์เนี่ยเราบรรจุใบหนึ่งสิบสองกิโล
ครับ
สูงสิบสี่ชั้น
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งสองพันกว่าใบ
มันอัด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 
เราตู้คอนเทนเนอร์วิ่งบนรถดึงดึงดึงขึ้นลงขึ้นรถลงเรือนะครับ
แตก
แต่
ก็เลยเป็นโจทย์
ผลไม้เสียหมดเลยเป็นโจทย์ครับ
ส่งมาให้ทางทีมวิชาการ
ศูนย์ ใช่ค่ะ
ทีมทำอะไรฮะ
ทีมก็ใช้วิธีการ computer simulation หรือการออกแบบทางวิศวกรรมแล้วก็ไปใช้จำลองแบบในคอมพิวเตอร์ก่อน
ครับ อ่า
ก่อนที่จะไปสร้างแบบจริง
อ่า
แล้วการหนาของตัวพลาสติกเนี่ยไม่จำเป็นต้องหนาเท่ากัน
ฮะ
อะไรที่หนาเราก็เพิ่มในส่วนที่รับแรงให้มันหนา
อืม อืม
ตรงส่วนที่มันไม่จำเป็นต้องรับแรงเราก็สามารถประหยัด
ก็บางหน่อย
ใช่ค่ะประหยัดได้
อ๋อออกแบบในคอมก่อนมีโปรแกรม
คอมพิวเตอร์ใช่เป็นคอมพิวเตอร์เพื่อ simulation ในเรื่องของตัวน้ำหนัก
ครับ
เนื้อพลาสติกแล้วก็วิธีการ
ครับ
load ต่างๆแรงกระแทก
ว่าเวลามันบรรทุกมันกระแทกมันไหวไหมใช่ไหมฮะคอมพิวเตอร์มันจะฟ้องใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็จะแสดงเป็นโชว์ผลในเรื่องของความแข็งแรงที่เกิดขึ้นเป็นเอ่อเป็นรูปแบบของสีนะคะให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจง่ายด้วย
ก็ออก ครับ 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 แล้วท้ายสุดแล้วมันประหยัดลงเท่าไหร่ฮะพอคำนวณเสร็จต่อใบ
ต้อง ตอบผู้ประกอบการเลยค่ะ
หลักสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ฮะ
หลักสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เห
ครับ
ต้นทุนนะคะ
รอต่อต่อใบเหรอฮะต่อใบเหรอฮะแทนที่จะใช้พลาสติกขนาดนี้
ต่อใบครับ
ก็ไม่ต้องใช้ขนาดนี้ลดลงไปสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ท่านั้นถ้าทำเป็นหมื่นใบก็ประหยัด
เยอะครับ ปีหนึ่งหลากหลายพันตันนะครับ ถ้ามองทั้งตลาด
โอ้โห อืม
คือตอนแรกเนี่ยเราเห็นตะกร้ามันหนักๆแล้วก็สบายใจว่ามันยังไงก็แข็งแรงใช่ไหมครับ
เออ
แต่เราไม่มีทางรู้เลยว่า เอ๊ะทำไมตรงนี้ต้องหนา
เออ
ตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องหนาก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเลย
อืม แต่มันกินเนื้อพลาสติกเดี๋ยวโทษนะอันนี้อันนี้คือผลงานออกแบบป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ะผมผมขออนุญาตยกนิดนึงนะ
ฮะ
อาจารย์นี่คือออกแบบในคอมก่อน
ใช่ค่ะ
ผมจับดูอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมครับมันเหมือนกับบางๆนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันแกร่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะมันคำนวณจุดรับน้ำหนักมาใช่ไหมไอ้ที่หนาๆที่อาจารย์ว่าคือตรงไหนฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะตัวก้านค่ะใช่
ไอ้ก้านๆนี้นะฮะ ที่มันรับแรงใช่ไหมฮะรับแรงมันหนาส่วนไอ้ตรงนี้ไม่ได้รับอะไรก็ไม่ต้องใช้เยอะ
ใช่ที่รับรอง ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
พอทำออกมาได้อย่างนี้มันเลยส่งผลให้เอกชนต้นทุนผลิต ลดลงตามไปด้วย
ลดลงใช่ครับ
ก็ทำให้เราไม่แบกภาระตรงนี้เยอะ
ถูกต้องฮะ
ทนด้วย
ครับ
ครับ จะสำเร็จแบบนี้ได้เนี่ยต้องใช้นักวิชาการ field ไหน ด้านคอมพิวเตอร์หรือด้าน
คือ ทางทางศูนย์เนี่ยจะมีนักวิจัยนะคะแล้วก็มีวิศวกรค่ะที่จบทางด้านเครื่องกลแล้วก็ในเรื่องของการ
ครับ ครับ
simulation นะคะ
ครับ
เทคโนโลยี computer aided engineering อะค่ะเยอะเหมือนกันไม่ใช่แต่ทางคุณสำริดเท่านั้นที่เราบริการอยู่นะคะ
อืม ครับ
ในวงการอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์พลังงานอื่นๆนะคะก็สามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของ
ครับ เออ
computer aided engineering เนี่ยเข้ามาในงานได้ด้วยเช่นกัน
เออ ครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมทำธุรกิจเป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ค้าขายส่งออกขายในประเทศหรืออะไรก็ตามแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
โยนโจทย์มาที่นี่
ได้ค่ะ
ที่นี่มีทีมวิจัย
ใช่ค่ะ
แพงไหม
ไม่แพงแพงไหม
ก็สมเหตุสมผลนะครับ
ไม่ค่ะ
ฮะ
สมเหตุสมผลนะฮะใช่ครับ
สมเหตุสมผลแล้วรู้เร็วไหมฮะกว่าจะตอบแก้แก้ปัญหาเราได้เนี่ยภายในเขาทำจนเออได้แล้ว
มันก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วมันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งต้องใช้เงินจำนวนเยอะนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราภาคเอกชนซึ่งเราไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
แล้วเราไปลงทุนเทคโนโลยีในการ simulation ทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์นะครับ
ไม่คุ้ม อืม อืม
ไม่คุ้ม
เราไม่เก่งทางนี้ด้วยใช่ไหม
แล้วเราก็ไม่เก่งด้วยใช่ครับ ผลออกมาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราทำถูกไหม
เออ เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยเราอาจจะต้องให้คนที่ชำนาญกว่าใช่ครับ
เอามือโปรดีกว่า ครับอ่า
แล้วค่าบริการก็ถูกกว่าที่เราต้องลงทุนเองด้วย
นะฮะคุ้มเลยนะครับนี่คืองานวิจัยเรามีคนเก่งๆเยอะรออยู่เพียงแต่ว่าคุณผู้ชมมีโจทย์ส่งมาส่งมาเราจะวิจัยเรามีคนเก่งหลายมิตินะช่วยกันทำขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านครับขอบพระคุณครับเราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันช่วงสุดท้ายสักครู่ครับ
ครับ